คำถามต่อมา เขาถามว่า ตั้ง DCA กับเลือกวันซื้อเองทุกเดือน ต่างกันไหม แปลว่าอะไรนะตั้ง DCA ตั้ง เวลาเราตั้ง DCA เราก็ต้องเลือกวัน
คือ มันตั้งระบบ ใน DC เอ๊ยตั้งอะไรวะตั้ง DCA ในระบบสตรีมมิงเอ๊ยในระบบของไอ้พวกนี้ได้มั้ง มันจะตัดเงินเลยอะครับเบิร์ต เวลาที่เราไปสมัครพวก DCA ตามโบรกเกอร์อะเบิร์ต นึกออกไหม
ก็เลือกวันได้
มันจะตัดเงินเองเลย อะไรนะ
ก็น่าจะเลือกวันได้เปล่า ถ้าไปสมัครพวกนี้ตามโบรกเกอร์
ใช่ครับเบิร์ตใช่ครับเลือกวันได้
เลือกวันซื้อเองหมายถึงหรือว่าเขาหมายถึงแบบกดซื้อเอง
<coughs> อันหลังน่าจะหมายถึงกดซื้อเองไหม
แล้วมีอะไรต่างกันไหมนอกจากเสียเวลา
ใช่ <coughs> ใช่พี่คิดว่าอย่างงั้นเบิร์ตก็คือมันก็ทรงเดียวกันอะแต่ก็ถ้า DCA ก็อาจจะมี ค่าธรรมเนียมพิเศษหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเบิร์ต ใช่ไหม
อืม
เออมันก็อาจจะมีค่าธรรมเนียมพิเศษหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
หมายถึงอาจจะถูกลงนิดหนึ่งเงี้ยเหรอ
ไม่ๆๆถ้าตั้ง DCA ต้องแพงขึ้นสิเพราะว่าเราไม่ได้ manual นี่เรา <coughs> ให้ระบบของโบรกเกอร์เขาทำให้นี่ใช่ไหมครับอาจจะต้องเสียค่าบริการหรือเปล่าไงอันนี้พี่ไม่ทราบไง
อ้าวนึกว่าไอ้นี่ไว้เหมือน ผูกปิ่นโตไงมีส่วนลดนิดหนึ่ง <chuckles>
แต่ก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมไงถูกต้องเปล่าล่ะต่อให้ผูกปิ่นโตก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมไงจริงเปล่าล่ะ อาจมันอาจจะมาในรูปแบบอย่างงี้
อืม
<coughs> มันอาจจะมาในรูปแบบของค่าคอมมิชชัน ที่บวกเพิ่มไปหน่อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นค่าบริการไง นึกออกไหมครับ
อืม
อืมนะแต่พี่ก็ไม่มั่นใจนะแต่ว่าถ้าเอา conceptual เนี่ยคือเหมือนกันเอาทาง concept เนี่ยเหมือนกันเออครับ
อืม
แต่อาจจะแตกต่างกันใน
อืม
detail ว่าแบบค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยเพราะทำเองมันก็ต้องถูกสุดอยู่แล้วไงเบิร์ตนึกออกใช่ไหม ค่าธรรมเนียมก็ต้องไม่มีใช่ไหมครับ
อืม อืม เอออยากรู้อะถ้า
อืม
DCA ไว้แล้วสมมุติจำนวนเงินต่อเดือนที่ DCA เยอะหน่อยแล้วหุ้นที่เลือกสภาพคล่องมันต่ำอะ
ครับ
มันจะเกิดอะไรขึ้นก็คือแบบ
มันก็ซื้อไม่ได้น่ะสิ
ซื้อเคาะขวาไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยเขาเรียกเคาะขวาหรือซ้ายนะคนซื้อ
ไม่มั่นใจพี่คือต้องบอกอย่างงี้ว่า <coughs> คือโดยปกติอะนะครับ การ DCA นะการ DCA นะ โดยหลักอะการเลือกหุ้น DCA อะเบิร์ตปกติเขาจะไม่เลือกหุ้นเล็กเกินไปสภาพคล่องน้อยเกินไปอยู่แล้ว
อ๋อ
โดยหลักของเขาอยู่แล้ว
อืม
ไม่ดังนั้นเหตุการณ์นี้มันจะไม่เกิดอยู่แล้วส่วนมากเนี่ยหุ้นที่
อืม
เอ่อ หุ้นที่มัก DCA กันเนี่ยนะครับจะเป็นหุ้นที่เป็นหุ้นปันผลเป็นหุ้นขนาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเบิร์ตเป็นหลัก
อืมอืม
นี่โดยหลักเขาอยู่แล้วนะเออเพื่อป้องกันปัญหานี้อยู่แล้วครับ
อ๋อ
อืม
อะโอเค คำถามต่อมาก็ถามว่า
นิดหนึ่ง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 
ถามว่า เออๆ
นิดหนึ่งโทษทีโทษโทษโทษ <coughs> แต่ว่า ถ้าเราสมัคร DCA กับโบรกเกอร์เนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยคือมันจะได้เศษหุ้นเลยนะ ก็คือแบบเงินเราเนี่ยได้ซื้อหุ้นทุกบาททุกสตางค์อะว่าง่ายๆเอ๊ยเกือบทุกสตางค์ก็แล้วกันเกือบทุกบาทก็แล้วกันเออประมาณนี้คือแบบได้ซื้อเศษหุ้นด้วย
อืม อ๋อ มันก็ต่างตรงนี้อีกอัน
คือแบบซื้อ1หุ้น 2 หุ้นได้เลย
อ๋อตรงนี้ก็ต่างกันอีก กับซื้อเองถูกไหม
ก็ไม่เชิงต่างไม่เชิงต่างคือ Manual ก็ซื้อเองได้ แต่ต้องยุ่งยากไงมันมี2ตลาดไง2กระดานไง เออต้องไปซื้อที่ Odd Lot ทำได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าก็ยุ่งยากกว่าประมาณนี้
อ๋อ อืม
อืม อะโอเคเพิ่มเติมนะ
มันก็เป็นเรื่องความสะดวก
ใช่ ถูกครับ
ครับ